คู่แล้วคงไม่แคล้วกัน คู่รักดาราขอรีเทิร์นเลิฟ คำร่ำลือเกี่ยวกับความรักที่ว่ารีเทิร์นรักใหม่ไปไม่รอด แต่ก็ใช่ว่าวลีนี้จะเป็นคำชี้นำเสมอไป เพราะว่าอย่างน้อยๆก็ยังมีนิยามว่าคู่แล้วไม่แคล้วกัน อยู่เคียงข้างสังคมไทยมายาวนาน เช่นเดียวกับดาราในวงการบันเทิงก็ไม่ได้ต่างไปจากคนทั่วไป จะโดดเด่นเป็นพิเศษสักหน่อยก็ตอนที่รักหรือว่าเลิกมักตกเป็นข่าวตามวัฏจักร และนี่ก็คือคู่รักรีเทิร์นของวงการ ฉบับอัปเดตล่าสุดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ขอเริ่มที่หนุ่มอาอาณัตพลกับสาวจียอน ด้วยความที่ไม่เข้าใจกันและก็เวลาที่มีให้กันน้อยไปหน่อย คู่รักต่างเชื้อชาติอย่างหนุ่มอาที่คิวงานแน่นเอียด กับสาวจียอนที่คิวทองไม่แพ้กัน จำใจต้องแยกทาง ปรับลดสถานะกันไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่เมื่อขอห่างกันสักพัก แต่ก็ยังคงเก็บความทรงจำดีๆเอาไว้อยู่ ทำให้ทั้งคู่ยังคงคุยกันอยู่ ค่อยๆจูนประติดประต่อกันใหม่ สถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างที่จะดี แม้ว่ายังไม่ได้กลับมาใช้คำว่าแฟนเต็มปากสักที นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่รักต่างเชื้อชาติที่ประกาศแยกทางแบบกระทันหัน ทำให้หลายๆคนตกใจ หนุ่มฟุกจิระกับไฮโซสาวลาวแอปเปิลที่คบหาดูใจกันมานานถึง สิบ ปี ก่อร่างสร้างตัว มีธุรกิจร่วมกันจนประสบความสำเร็จ แต่เพราะปัญหาบางอย่างทำให้ทั้งคู่แง่งอนกัน จนตัดสินใจทิ้งระยะห่างต่อกัน เลิกกันไปเกือบเดือน ทั้งๆที่วางแผนจะแต่งงานกันอยู่แล้ว แต่ว่าล่าสุดไม่ต้องห่วง ทั้งคู่ก็ได้กลับมาปรับความเข้าใจกันใหม่แล้วจ้า ทาทายังกับหมอฉัตรอดุล ส่วนคู่นี้ก็เป็นตำนาน อดีตสาวน้อยมหัศจรรย์ ทาทายัง ที่สุดท้ายก็ลงเอยกับความรักครั้งเก่า หมอฉัตรอดุล บอกเลยค่ะว่าเส้นทางรักของพวกเขา รู้จักกันมานานกว่า สิบ ปี เคยคบหาพูดคุยกัน ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปมีเส้นทางของตัวเองแล้วนิยามคู่แท้ก็เกิดขึ้น ทั้งคู่ก็ได้กลับมาเจอกันอีก แล้วก็ยังคลิกกันเหมือนเดิม ทำให้กลายเป็นคู่สามีภรรยาที่สมบูรณ์แบบมากๆ พร้อมกับให้กำเนิดทายาทตัวน้อย อย่างน้องเร ที่ตอนนี้กำลังน่ารักน่าชังเลย ใบเตยอาสยาม ดีเจแมน ไม่รู้ว่างอนอะไรกันหรือเปล่า เพราะว่าอยู่ๆ คู่รักที่มักจะสร้างความหวือหวาอยู่เสมออย่างสาวใบเตยกับดีเจแมน ไม่พลาดที่จะพรีเซนต์เป็นคู่รักสมบูรณ์แบบ แต่มีช่วงหนึ่งที่ภาพเหล่านั้นหายไป กระทั่งออกมายอมรับว่า ความสัมพันธ์กำลังระหองระแหง ถึงขั้นถอยออกมากันคนละก้าว แต่ก็เหมือนจะมีกาวใจคนสำคัญ ที่ช่วยต่อความรักของคู่นี้ ทำให้กลับมาชื่นใจเช่นเดิม หมอดูคนดังทายทักเลยว่า คู่นี้คู่กันจริงๆ เพชรจ้ากับสาวนิวเคลียร์ เป็นอะไรที่ดราม่าสุดๆ ต้องขอยกให้กับคู่นี้เลยค่ะ เส้นทางความรักของหนุ่มเพชรจ้ากับสาวนิวเคลียร์ที่มักจะมีความหวือหวาทำให้ตื่นเต้นอยู่เสมอ ทั้งคู่ก็เคยเสียน้ำตากับการบอกเลิกกันผ่านทางโซเชียล เรียกได้ว่าร้อนระอุไปหลายวัน แต่ทุกอย่างก็เหมือนจบไปอย่างรวดเร็ว เมื่อปรับจูนกันได้ แล้วก็ทำเซอร์ไพรส์เวอร์วังให้แบบน่าอิจฉา ความรักยาวนานของทั้งคู่ยังคงไปได้ต่อ แม็กวีรคณิตกับสาวปุยฝ้าย ส่วนคู่รักของรั้วบ้าน เอ เอฟ อย่างหนุ่มแม็กวีรคณิตกับสาวปุยฝ้าย ที่ผ่านมาก็รักกันแบบเรียบง่าย แต่ว่าด้วยหน้าที่การงานของทั้งคู่ ราศีกำลังจับ แถมต่างฝ่ายต่างอยู่คนละช่องด้วย ก็เลยทำให้ตัดสินใจลดสถานะกันไปช่วงหนึ่ง แต่เป็นเพียงแค่ระยะสั้นๆ คู่นี้เขาก็ได้กลับมาจับมือเคลียร์ใจกันอีกครั้ง พร้อมกับกระชับความสัมพันธ์และปูทางอนาคตกันใหม่ แหม คนมันเป็นคู่กันแล้วจะให้แยกกันไปไหนได้ พอสสุรัน สาวเกรซ พระเอกหนุ่มวิกเจ็ดสีหนุ่มพอสสุรันที่ไม่ค่อยจะเปิดเผยในเรื่องของหัวใจสักเท่าไหร่ แต่พอมาเป็นเธอคนนี้สาวเกรซ เรียกได้ว่ารักเธอหมดหัวใจ เส้นทางรักของคู่นี้ค่อนข้างที่จะมีอุปสรรค เพราะว่าฝ่ายหญิงก็เป็นน้องสาวของกิฟต์ออรีน ที่บางหมางแล้วก็ตัดขาดกับหนุ่มพอชไปแล้ว ทั้งคู่ก็เคยเลิกรากันไป เพราะว่าทางบ้านไม่ปลื้ม แต่ก็ได้หวนกลับมาคบกันอีก ไม่สนใจคำประกาศสิทธิ์จากคนในครอบครัว โอ้โห งานนี้ท่าทางจะดูทรหดพอสมควร ก๊อฟพิชยะ ขวัญอุสามณี มาถึงคู่นี้ที่สร้างความประหลาดใจอยู่ไม่น้อย เพราะว่าเคยคบหากันตั้งแต่สมัยวัยรุ่นใสๆหนุ่มก๊อฟพิชยะที่ตัดสินใจหวนคืนมาสานความสัมพันธ์กับนางเอกสาวขวัญอุสามณี หลังจากที่ทั้งคู่รู้จักแล้วก็เคยคุยๆกันมาแล้วเมื่อราวๆสิบปีก่อน ความสัมพันธ์ครั้งนี้แฟนๆต่างก็ส่งเสียงเชียร์แล้วก็ลุ้นไปด้วย แม้ว่าทั้งคู่นี้ต่างจะมีอดีตให้ถูกซุบซิบกับวีรกรรมที่เคยทำเอาไว้ แต่การกลับมาครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะจริงจังเป็นพิเศษ เพราะว่าต่างก็ไม่ใช่เด็กๆกันอีกแล้ว